แล้วก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ขอ สวัสดีค่ะอยู่กับช่องนุ้งนิ้ง channel นะคะวันนี้นิ้งก็จะพา เพื่อนๆเนาะมาเล่น อันนี้กันนะคะก็คือ ของเล่นไม้นะคะแล้วก็ไม้เนาะ ก็เล่น ก็หาซื้อได้ ร้าน DIY นะคะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ร้าน DIY นะคะเล่นตั้งแต่3 ขวบขึ้นไปเลยนะคะเล่นได้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะลองเล่นกันเลยค่ะ 1 2 3นี่นิ้งก็จะมาแกะเลยนะคะนี่ก็ใช้ ที่ตรงไปเลย นี่โอ้มาเอี่ยม เอี่ยม
ไม่เห็นอ่ะ
นี่แกะออกมาแล้ว นี่ค่ะก็จะเป็นไหน <laughs> นี่ก็จะแกะ โอ้เป็นแผ่นประมาณนี้นะคะ เป็นแผ่นแบบแผ่นไม้เนาะเป็นรูปทรงต่างๆนี่ก็เป็น รูปสี่เหลี่ยมเนาะ อ๋อนี่กระดาษเนาะ ที่มันติดอยู่กับแผ่นตรงนี้ นี่
นิ้งวางตรงๆเลยเนี่ย เออ
ก็เป็นรูปทรงต่างๆนี่ มันมีรูตรงนี้ด้วย ก็มาต่อเลย <laughs> มันไหนนี่อันเนี้ย เริ่มเข้าใจแล้วนี่ พอมันยาก8 ขวบยังทำไม่ได้เลย <laughs> แก้ไขปัญหาไม่ได้ก็คือสองอันนี้ ไม่รู้จะเอาไว้ไหนตรงนี้ก็ไม่ตรงนึงด้วย ไงดี ต้องแกะทำไมอีกแล้วนะคะ รอบนี้คือรอบที่3ที่จะต้องแกะทำใหม่ <laughs> กี่ขวบแล้วเนี่ย ตั้ง8 ขวบ แล้วเด็ก3 ขวบจะทำได้เหมือนอย่างเราเนี่ย สงสัยต้องจำมาแต่ท้ายแรก คือมันยากมาก คือมันไหนที่ทำไม่ได้ ได้แล้ว ทุกคนทำยังไงดีอ่ะ มันต่อเข้ากันไม่ได้แล้วสงสัยต้องตัดอันนี้ออกแล้วแหละ มาใส่นี่ใส่นี่ ขอ ลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่า เขาทำเกินมาอันหนึ่งไง เขาทำเกินมาอันหนึ่ง แต่จริงแล้วล่ะเราทำไม่ได้หรอก มันยากเกิน ก็ได้แค่นี้นะ ค่ะ บ๊ายบาย บาย <laughs>